เป็นไปตามคาดเลยครับนพดลภูลช่วยกับสิงห์ทีมครับเบอร์55ขึ้นเป็นผู้นำตามด้วยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับอันดับที่2วิชพันธ์แก้วปุยนะครับ อันดับที่3และสิงห์รีเสิร์ฟครับอมรรัตน์ชมกลิ่นครับพยายามจะตีประกบคู่วิชพันธ์เข้าไป ประกบคู่แล้วยิงยาวๆครับโอ้โหอมรรัตน์ชมกลิ่นนะครับ ดูมั่นใจกับเรือแกเหลือเกินนะครับถึงจะเป็นรองด้วยน้ำหนักรูปร่างนักแข่งก็จริงแต่หัวใจนั้นเกินร้อยครับ หัวใจเกินร้อยนะครับตอนนี้ประกบคู่กับวิชุพันธ์แก้วกุยครับสองลำแรกเป็นสิงห์ไปแล้วครับแต่ลำที่3จะขึ้นได้ไหมเอ่ยครับ สองลำแรกนะครับ สิงห์ทีมครับเรือหมายเลข55ครับโอ้โหแรงจริงครับ แค่ออกตัวก็นำเพื่อนไปครึ่งสนามแล้วครับ ตามด้วยน้ำดื่มตราสิงห์ช่างดำบางแสนครับ โอ้โหเราตามด้วยวิชุพันธ์แก้วกุยครับ อมรรัตน์ชมกลิ่นรู้ว่าเรือนี่สู้ไม่ได้ครับแต่หัวใจของแกและน้ำหนักตัวนี่แหละครับ ในรุ่นนี้ครับแต่พยายามไล่ที่ วิชุพันธ์แก้วกุยนะครับ โอ้โหครับวิชุพันธ์นั้นอาการเรือออกจะเซเซใส่สายครับ อมรรัตน์พยายามจะสับเรือเข้าด้านในครับพยายามอยู่ในลายที่ได้เปรียบแล้ว top speed ขึ้นไปครับ เอามาดูซิว่าจะได้รักษาลายในไว้ได้ตลอดหรือไม่นะครับสำหรับอมรรัตน์ชมกลิ่นนะครับเรือเป็นรองครับแต่อยู่ในลายที่ได้เปรียบครับนี่ครับแกใช้สมองครับสมองครับตอนนี้ <laughs> ต้องช่วยแล้วครับ สิงห์ทีมครับ55ครับนำมาขึ้นสนามเลยครับ2รอบเท่านั้นเองนะครับ น้ำดื่มตราสิงห์ไล่ล่าครับ นี่ครับมาเป็นคู่ของวิชุพันธ์แก้วกุยกับอมรรัตน์ชมกลิ่นครับ สิงห์รีเซิร์ฟครับกับ วิชุพันธ์แก้วกุยนะครับ โอ้โหครับ อมรรัตน์ชมกลิ่นนั้นเสียบเข้าลายในได้ นี่ครับ รอมาเลยนะครับนพดลบุญช่วยครับ กับสิงหาทีมเรือหมายเลข55ครับ น็อกรอบกันแล้วนะครับตอนนี้เริ่มน็อกรอบแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำดื่มตราสิงห์ครับนี่ครับ มาแรงเอาแล้วครับวิชุพันธ์แก้วกุยกับสิงห์รีเสิร์ฟมาอีกแล้วครับคราวนี้เข้า3ลำเลยครับ นี่ครับ อัธพลอุ่นศรีครับ อัธพลอุ่นศรีขึ้นมาไล่วิชุพันธ์บ้างครับเข้าในเอาแล้วครับได้เสียด้วยได้เสียเม็ดนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
จนได้ไปสู้ต่อครับเรือเกยกันครับ โอ้โหครับเนื่องจากการเข้าทุ่นลำแรกสำคัญนะครับต้องห่าง10นั่งมองเลยว่าอัธพลเอาคืนแน่นะครับ เอาละการเอาคืนนี่จะเสียทั้งสองลำนะครับผมดูนะครับ จะเอาคืนนะครับแต่เชื่อว่าทีมนี้นะแข่งจะแมนแมนนะครับจะแมนแมนนะครับ นี่ครับอันนี้ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ไม่ผิดครับเอาแหวงเลยครับวางนี้แหวงเลยครับ เรือแล้วแหวงอันนี้อันตรายนะครับ นี่ครับเนื่องจากเรือมากไปนะครับแล้วก็จะแหวงทำให้เสียโอกาสอัธพลขึ้นแล้วครับอัธพลขึ้นไปแล้วนะครับตามด้วยนี่ครับสิงห์รีเสิร์ฟตามเข้าไปสองลำเลยนี่แหละครับ นี่แหละครับ เอาละครับสามลำครับตอนนี้โอ้โหวิชุพันธ์เสียโอกาสไปเลยนะครับแม่เสียดายเรือนะครับยังครับยังมีอีกหลายรอบสนามครับ ยังดูอีกหลายรอบสนามเสียดายนะครับเสียดายตำแหน่งเลยนะครับ วสันต์ปานพรหมครับตอนนี้ขึ้นมาไล่บี้กับสิงห์รีเซิร์ฟนะครับโอ้โหวสันต์นั้นออกอยู่ด้านนอกนะครับสิงห์อยู่ด้านในนะครับทิ้งต้องทิ้งให้ขาดนะครับ ทิ้งต้องทิ้งให้ขาดปิดต้องปิดให้สนิทครับวสันต์นะครับวสันต์กับโอ้โหครับสิงห์รีเซิร์ฟครับเอาละครับตอนนี้บล็อกปิดวิชุพันธ์อยู่สองลำเลยครับตอนนี้โอ้โหแต่วสันต์นั้นเรือค่อนข้างเดินนะครับ เอาละครับแต่อยู่ในลายที่เสียเปรียบครับโอ้โหครับสิงห์รีเซิร์ฟขึ้นมาได้นะครับ ไล่บี้กันมาเข้าคู่เลยครับตอนนี้วสันต์นั้นโอ้โหพ้นลำไปแล้วละครับ อมรรัตน์ชมกลิ่นนะครับโอ้โหอยู่ในลายได้เปรียบแต่ช่างวัดนั่งยิ้มครับโอ้โหทีมช่างวัดนั่งยิ้มเลยครับ เอาละถ้าขึ้นน้ำดื่มสิงมาได้นี่สิงหาทีมเหนื่อยเหมือนกันละครับตอนนี้มาประกบช่างดำบางแสนแล้วครับ อัธพลอุ่นศรีนะครับ โอ้โหประกบด้านข้างครับโอ้น้ำดื่มตราสิงห์ก็พยายามรักษาเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับพอสักครู่ที่ขอเวลาไปเครื่องยนต์แกก็มีปัญหานะครับตอนนี้เอาละครับเริ่มวิ่งเริ่มอืดครับอืดครับโอ้โหครับอืดครับอืดจริงๆครับ นพดลภูลช่วยครับเผลอได้ไม่ได้เด็ดขาดครับเพราะว่า อัธพลอุ่นศรีนะครับเมื่อเช้าเป็นแชมป์ครึ่งสนามไปแล้ว1 heat นะครับ ในรุ่น F5S นะครับ วางใจไม่ได้ครับไอซ์นี่ครับ ช่างวัดเซอร์วิสตัวเบลเลอร์เลยครับข้างเรือนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปไล่นพดลภูลช่วยแล้วครับนพดลก็รู้ว่าถ้าใช้ความเร็วเสมอต้นเสมอปลายมีโอกาสพังครับ มีโอกาสนะครับ เรือเหี่ยวได้นะครับตอนนี้นพดลก็ไม่ใช้ความเร็ว top speed มากนะครับเป็นโอกาสของ อัตพลเลยครับที่ไล่ใกล้เข้าไปครับโอ้โหไล่แบบนี้หวาดเสียวครับ
หวาดเสียวมากค่ะ
หวาดเสียว 12 รอบใน 15 รอบเหลือ 3 รอบครับ
โอ้โห
นพดลครับนพดลบานหรือเปล่าครับโอ้โหบานไม่ได้ครับ
โอ้ โอ้โห
อัตพลตีประกบมาด้านนอกครับ อัตพลนั้น ไม่มีอะไรจะเสียต้องวัดแล้วครับถ้าขึ้นได้นี่แกเป็นแมนเลยละครับ
อือหือ
โอ้โหแต่นพดลดูความเก่าของแกแล้วครับนี่สบายสบายครับ และยังเหลืออยู่ครับเรือยังโดดแบบนี้แสดงว่ากำลังเครื่องยังไปได้ยังไปได้
คุณผู้ชมนี่นั่งไม่ติดแล้วนะคะ
อัตพลไม่ยอมครับไล่บี้ชนิดหัวชินหางหางชนหัวกันเลยนะครับท้ายเรือนี่ชนหัวเรือหัวเรือแปะตีโอบข้างหน้ามีเรือนอกรอบนะครับนพดลพูนช่วย อัตพลโอบมาด้านนอกครับดูสิครับหัวเรือจะมาแปะท้ายเรือนพดลเลยครับโอ้โหแล้วเข้ามาแบบนี้ครับโอ้โหเสือร้ายนะครับ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาจริงๆอัตพลอุ่นศรีครับ
หวาดเสียวเหลือเกินค่ะ
รอบ 14แล้วครับ รอบที่14ครับมิสเตอร์โรเบิร์ตธงขาวอยู่ไหนครับนักแข่งจะเหนื่อยแล้วครับท่าน <laughs> รอบ 14แล้วครับ
นั่งไม่ติดเลยค่ะตอนนี้
นั่งไปติดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับอัตพลตีประกบคู่ครับนพดลติดเรือนอกรอบครับโอ้โหครับ นพดลเล่นเสียวครับ อย่าเล่นเสียวแบบนี้เหนียวแน่นะครับ <laughs> โอ้โหดูความใจเย็นของแกดิครับโอ้โหนี่ครับฝีมือจริงๆครับ ใจเย็นครับใจเย็นโอ้โหแล้วเข้าเมนนี้ถ้าพลาดยุ่งเลยครับโฉบเข้าทุ่นแบบกอดทุ่นแบบนี้ด้วยนะครับ
นั่งไม่ติดแล้วนะคะ
โอ้โหครับ หัวเรือแปะท้ายเรือท้ายเรือแปะหัวเรือครับเรือนอกรอบอยู่ด้านนอกนี่แกวางแผนเลยครับพอเจอเรือนอกรอบแน่นอนเลยนะครับว่าอรรถพลต้องเจอคลื่นสองลำนี้แน่นอนนั่นครับโอกาสที่
โอ้โห
อรรถพลนั้นจะต้อง drop เรือลงไปตรงนี้เลยครับนี่ครับเข้าเบนนี้ปุ๊บนี่เรือ drop ทันทีเห็นไหมครับหัวเรือสายไปสายมานี่ทำให้นพดลนั้นทิ้งระยะห่างไกลออกไปอีกหลายสิบเมตรเลยเห็นไหมครับขณะนี้ปลอดภัยแล้วครับถ้าลักษณะออกไปขนาดนี้นะครับเครื่องไม่มีปัญหานี่ที่หนึ่ง ผมก็บอกว่าน่ากลัวเรือของวิชุพันธ์เลยครับสนามนี้ดูสิครับ เปิดเต็มที่แล้วครับตอนนี้รู้ว่าเรือเหนียวเครื่องเหนียวแล้วครับ นพดลภูลช่วยครับกับธงตาหมากรุกครับสนามนี้เป็นของเขาแล้วครับ เรียบร้อยครับนพดลภูลช่วยครับอรรถพลอุ่นศรีครับสุดยอดนะครับวสันต์ปานพรหมครับอันดับที่3ครับ โอ้โหเสียดายครับน้ำดื่มตราสิงห์เหี่ยวไปนิดครับอยู่อันดับที่4ลงดำดูเรืออีกทีนะครับยังมีลุ้นพรุ่งนี้นะครับ โอ้โหครับอยู่อันดับที่4และอันดับที่5นะครับ